ข้อต่อไป 49 ลบกับ 7
5 ได้
49 ลบกับ
20
7 ได้อะไร
ได้24
เอา 9 ลบกับ 7 เอา 9 ลบกับ 7 เหลือเท่าไหร่
42
คำตอบคืออะไร
2
42 ปนาลีบอก 42 อรุณศรี
2
ได้เท่าไหร่
42
42 ธนายุทธได้เท่าไหร่
42
เอา 9 ลบกับ 7 ได้ 2 เลขข้างหน้าหลัก 10 4 ลบกับ 0 ได้ 4 คำตอบคือ 42 ถูกไหม ถูกต้อง อ่ะ ข้อต่อไป ข้อที่ 6อ่ะ ข้อที่ 6 14 ลบ 4 เอาหลักหน่วยลบกัน
ได้ 10
เอา 4 ลบกับ 4 เหลือ
ได้10
0 คำตอบก็คือ
10
10 ถูกเปล่า แน่ใจเปล่า
แน่ใจ
แน่ใจ
แน่ใจกี่เปอร์เซ็นต์
100%
100% เลยนะ โอเค คำตอบตอบ
100%
10 อ่ะ ดูซิถูกหรือเปล่า อ่ะ ถูกต้องตอบ 10 อ่ะ ข้อต่อไป ข้อที่ 7 36 ลบกับ 2 เอาหลักหน่วยลบกัน 6 ลบกับ 2 เหลือ
2 4 34
เอา 6 ลบ 2 เหลือ 4 3 ลบกับ 0 เหลือ 34
5
แน่ใจเปล่า
4 34
35
แน่ใจเปล่า
35 35
ปนาลีว่าข้ออะไร
35 35 34
34 เอาคิดดีๆนะอรุณศรีลองคิดใหม่ซิ6 ลบ 2 เหลืออะไร
30
เหลือ4
เหลือ 4 อ่ะ ลองดูนะ 34 เป็นคำตอบที่
30
ถูกต้อง 6 ลบ 2 เหลือ 4 อ่ะ ข้อต่อไป ข้อที่ 8 21 บวกกับ 7 เอาหลักหน่วยบวกกัน เอา 1 บวกกับ 7 1 บวกกับ 7 ได้
28
8 2 บวกกับ 0 ได้ 2 เพราะฉะนั้นตอบ
28
28 มั่นใจกี่เปอร์เซ็นต์
100%
100%
100% ไปเลยนะ อ้าว กดแล้วนะ 28 เป็นคำตอบที่ถูกต้อง โอ้ยได้กี่คะแนนแล้ว800แล้ว โอ้ย900แล้ว
สี่หก
อ่ะต่อไปข้อที่9ข้อที่9 12บวก4
12บวก10
อ่ะ12บวก4เอาหลักหน่วยบวกกันเอา2บวกกับ4ได้
หกหก
6 2บวกกับ4ได้6 1บวกกับ0ได้1เพราะฉะนั้นตอบ
16
16เป็นคำตอบที่อะไรธนายุ
100%
100% เลยถูกต้อง
นับก็นับตัวเขาก่อนกันเลย
โอ้ยอ่ะต่อไปข้อสุดท้ายข้อที่10 36บวกกับ3 36บวกกับ3เอาหลักหน่วยบวกกันเอา6บวกกับ
39
3เอา6บวก3ได้เท่าไหร่นะ9
39
ใช่ป่ะอ๋อ3บวกกับ0ได้0รวมกันเป็น39มั่นใจกี่เปอร์เซ็นต์ธนายุ
39 100%
100% เลยใช่ไหมคิดว่าถูกแน่ๆเลยใช่ป่ะ มั่นใจไหมปนาลี
39
มั่นใจป่ะอรุณศรีมั่นใจไหม ข้อสุดท้ายแล้วโอเคอ่ะ
มั่นใจ พวกมันนะ
ตอบ39เป็นคำตอบที่อะไรธนายุถูกหรือผิด เป็นคำตอบที่ ถูก
ถูก
ต้อง
ต้อง
ตอบถูกกี่ข้อเนี่ยมี10ข้อตอบถูกกี่ข้อ10ข้อเลยใช่ป่ะ
ได้เพียง
เอาดูซิได้กี่คะแนน ได้คะแนนทั้งหมด 1,129